ครับ ตอนนี้อาจารย์หนุ่มพุทธคุณก็มาแจกพระให้น้องๆนะครับ เพราะน้องๆเนี่ยทำงานที่ร้านประจำที่เราเลือกไว้สำหรับ meeting นะครับ คือร้านคาเฟ่อเมซอนสาขาบางละมุงนะครับ ร้านเนี้บริการดีแล้วก็บรรยากาศดีนะครับ กาแฟอร่อย ตอนนี้เป็นห่วงน้องให้น้องเขาเลือกพระ อาจารย์ครับน้องเขาเลือกพระแล้ว อาจารย์รับถ่ายพุทธคุณให้น้องหน่อยสิครับ
ครับครับเป็นพระเอ่อ โอ้ยมองไม่ออกน่าจะเป็นผงสุพรรณแต่เป็นรุ่นใหม่ก็ไม่เป็นไร
อ่ะ อ่ะหน่อยอ่ะถ่ายพุทธคุณให้น้องครับ
เดี๋ยวหนูเอาความรู้สึกมาที่กลางฝ่ามืออาจารย์ถ้าไม่นิ่งหลับตาทิ้งทุกอย่างในสมองให้ว่างเปล่า
สัมผัสพุทธคุณนะครับ ตอนนี้เป็นการสัมผัสพุทธคุณจากพนักงานคาเฟ่อเมซอนนะครับ
รู้สึกอะไรไหมเข้าง่ายมากเลยเนี่ยรู้สึกไหม
ไม่รู้ค่ะ
รู้สึกวูบๆไหม
อ่า
อ่ะจริงดิ
อ่าอ่า
หลับตาดิเอาให้นิ่งเปิดใจนิดนึงเปิดใจนิดนึงนิ่งนิดนึงเปิดใจเชื่อไม่เชื่อเอาไว้ก่อนเป็นกลางๆไว้ก่อนอ่า
อ่าหลับตานิ่งๆนิ่งๆนะ อ่านิ่งอ่ะ อ่า เอาใหม่ครับ
โทษ ไม่ไปแล้วเนี่ยมือข้างนี้ต้องมือนี้
หลับตานิ่งๆครับทำสมาธิ รู้สึกอะไรแล้วบอกเลยนะครับ
รู้สึกเราบอกเลยนะ รู้สึกไหม รู้สึกบ้างไหมตุ๊บตุ๊บนิดนิดเออแค่นี้ล่ะ
อ่ารู้สึกตุ๊บๆแค่นั้นแหละแค่นั้น
อ๋อ
นี่ล่ะแสดงว่ารู้สึกกันดิแต่ว่าหนูไม่เข้าใจไงฮะว่าคืออะไรใช่ไหม
แหละนั่นคือพุทธคุณ <laughs> ไม่รู้ โอเคครับ รักษาให้ดีนะคะ
ถูกไหม
ห้อยไว้ที่คอนะน้องกันที่คอนะ เพราะว่าโควิดจะได้ไม่ลงไง
มันจะไม่ลงปอดถ้าอยู่นี้ก็
นะ เออไม่ลงปอดนะ โอเคค่ะ
เขาจะติดที่คอถ้าเราเจ็บคอเรากลั้วน้ำยาลิสรินหายเลยไม่ลงปอดไม่มีทางลงปอดถ้าห้อยพระอาจารย์ได้
โชคดี เออน้อง โอเค นะปลอดภัยแล้วค่ะ โชคดีนะคะ
บอกเพื่อนๆด้วยนะ
เออ
บอกเพื่อนๆด้วยว่าเป็น